สวัสดีค่ะ ขณะที่เวลา5 โมงเย็นแล้วนะคะ มาดูบอนสีตอนเย็นค่ะ มาดูบอนสีตอนเย็น ของเราที่มาดูต้นไหนที่พอดูได้นะคะ บอนสีของเรา จะเริ่มโกรนไปทุกต้นแล้วเราก็จะ นำแต่บอนสีต้นที่พอดูได้ค่ะ พอดูได้ใบไม่โกรนเท่าไรนะคะมาให้ท่านได้ชมด้วย บอนสีบ้านเรามีไม่กี่ต้นนะคะ ชินบัญชรของเรา น่าดุได้ใจค่ะ ก็มีหลายใบอยู่นะคะ เริ่มโตแล้วค่ะ ถ่ายตอนเย็นแบบนี้ก็ยิ่งแต่มืดใหญ่เลยนะคะเข้มใหญ่เลยค่ะ นารีบูรพา สีสวยหวานแหววเลยนะคะ หัวเขาแก่แล้วค่ะ ไม่ได้ผ่าหัวอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นใบใหม่ขึ้นมาจาก หัวที่แก่แล้ว สีสวยค่ะ นางรากษสค่ะมาออกมานอกตู้ตอนเย็นๆแบบนี้ก็ยัง ใบก็แข็งอยู่ค่ะ ใบก็แข็งอยู่นะคะแข็งแรงสีสวยค่ะ สีสวยอยู่นะคะ นางรากษสของเรามีต้นเดียวค่ะ ที่บ้านเรามีต้นเดียว แข็งแรงอยู่นะคะ สีสวยค่ะ ใบนี้คือใบล่าสุดของเขานะคะนางรากษส มีอยู่ ทั้งหมด 4-5 ใบนะคะต้นหนึ่งแต่ไม่มีลูกเล็กๆเลยค่ะ ไม่มีลูกเล็กลูกน้อยเลยนะคะรู้สึกเขาจะเลี้ยงยากอยู่ขยายพันธุ์ยากอยู่ค่ะ นี่ก็ชินบัญชรอีกต้นหนึ่งของเรานะคะมีใบใหม่เริ่มมาแล้วค่ะ ชินบัญชรรู้สึกจะแข็งแรงอยู่นะคะ แล้วก็นี่ก็คือ ปราสาททองค่ะปราสาททองก็แข็งแรง สุดๆเลยนะคะ ในขณะที่ต้นอื่นใบเริ่มโกรนแล้วแต่ปราสาททองนี้ก็ยังแข็งแรงทุกใบอยู่ค่ะ ยังใบดกใบหนาอยู่นะคะ ตอนนี้เราขณะนี้เราถ่ายคลิป ขณะนี้ก็เวลา5 โมง เย็นแล้วค่ะ ปราสาททองของเราก็ยังมองเห็นสีสวยอยู่ค่ะ สีสวยสีอิ่มฉ่ำดีค่ะปราสาททองของเราตัวนี้แข็งแรงดีจริงๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ